ประสบการณ์สุดหลอนที่ผมหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ขอเอาใจเพื่อนๆที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับท้องถนนกันสักหน่อยนะครับเพื่อนๆเคยใช้เส้นทางลัดกันบ้างไหมครับ ผมเชื่อว่ามีเพื่อนๆจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่มีโอกาสได้ใช้ถนนเส้นที่ตัวเองคุ้นเคยและรู้เส้นทางต่างๆมากมายว่าแถวนั้นมีเส้นทางลัดอะไรบ้าง แต่เพื่อนๆเคยนึกสงสัยกันบ้างไหมครับว่าเส้นทางลัดที่เพื่อนๆเคยใช้ในช่วงเวลาตอนกลางวันถ้าเปลี่ยนเป็นช่วงเวลาตอนกลางคืนแล้วถนนเส้นนั้นมันยังคงน่าใช้อยู่หรือเปล่าแค่คิดตามก็น่าตื่นเต้นและน่าสนุกเลยใช่ไหมครับ นั่นคือเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามารับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณศิลป์ครับ เป็นประสบการณ์โดยตรงที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีที่ผ่านมา คุณศิลป์ได้เล่าให้ฟังว่าตัวของคุณศิลป์นั้นทำงานเป็นพนักงานขับรถส่งของให้กับบริษัทแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครครับ โดยเขามาจะขับรถกระบะรับส่งสินค้าจากในกรุงเทพไปยังจังหวัดใกล้เคียงอยู่เป็นประจำ ซึ่งคุณศิลป์บอกว่างานของเขาก็ไม่ได้แตกต่างจากงานของคนขับรถส่งของโดยทั่วไป เป็นงานที่ต้องแข่งกับเวลาเพราะว่าการส่งของให้ตรงเวลานั้นก็คือหัวใจสำคัญของอาชีพนี้เลยครับ คุณศิลป์ทำงานที่บริษัทแห่งนี้มานานหลายปีแล้วนะครับ ซึ่งเส้นทางที่เขาใช้ก็จะเป็นเส้นทางใกล้เคียงกับพื้นที่เดิมๆมันเลยทำให้เขาพอจะรู้ทางลัดอยู่บ้าง แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าการที่เขาขับรถอย่างช่ำชองและมั่นใจว่าตัวเองรู้เส้นทางเป็นอย่างดีแล้วมันจะทำให้เขาได้พบเจอกับเรื่องราวสุดหลอนโดยที่ตัวเขาเองก็คาดไม่ถึงในคืนนั้นเขาจำได้ดีเลยนะครับว่ามันเป็นคืนที่เขาต้องขับรถส่งสินค้าล็อตใหญ่ เดินทางไปส่งลูกค้าที่จังหวัดหนึ่งทางภาคตะวันออก ซึ่งเส้นทางก็ยังคงเป็นเส้นทางตามปกติครับ ใช้ถนนหลวงที่มีไฟส่องสว่างตลอดทั้งเส้นทาง หลังจากที่เริ่มขับรถออกจากกรุงเทพในช่วงเวลาตอนหัวค่ำ เมื่อเดินทางได้เพียงครึ่งทางเขากลับได้พบว่า ถนนที่อยู่ตรงหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยไฟเบรกสีแดง มีรถจอดติดอยู่บนถนนจำนวนมาก เขาบอกว่าเขาจอดติดอยู่แบบนั้นประมาณเกือบ15นาทีได้เลยครับ ซึ่งก็อย่างที่เล่าให้ฟังไปนะครับว่าการส่งของให้ทันเวลามันเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆ เมื่อระยะเวลาผ่านไปมันก็เลยทำให้คุณศิลป์นึกขึ้นมาได้ครับว่าถนนแถวนี้มันมีทางลัดอยู่เส้นหนึ่งที่เขาเคยใช้ในช่วงเวลาตอนกลางวันมาก่อน มันสามารถหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดอยู่ตรงนี้ไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งและเดินทางต่อได้อย่างรวดเร็วเมื่อคิดได้แบบนั้นเขาจึงไม่รอช้าที่จะตัดสินใจ เลี้ยวรถออกจากถนนเส้นหลักเข้าสู่ถนนสายรองในทันทีแต่หลังจากที่รถเลี้ยวลงเข้าสู่ทางลัด สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้ามันเป็นเรื่องที่เขาไม่ได้คาดฝันมาก่อนเลยครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้มันเปลี่ยนไปหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ จากเดิมในช่วงเวลาตอนกลางวันเป็นถนนโล่งๆกว้างๆวิ่งทำความเร็วได้เป็นอย่างดี แต่ในตอนนี้เต็มไปด้วยความมืดไร้แสงสว่าง สองข้างทางเต็มไปด้วยป่ารกไม่มีบ้านคนพักอาศัย คุณศิลป์บอกว่าครั้งล่าสุดที่เขาใช้ถนนเส้นนี้คือเมื่อหลายเดือนก่อนครับ และถึงแม้ว่าถนนจะเปลี่ยวและขรุขระไปบ้างแต่เขาเองก็จำได้ดีว่ามันช่วยร่นระยะทางไปได้หลายกิโลเมตรเลยทีเดียว เมื่อเป็นแบบนั้นเขาจึงมั่นใจที่จะใช้เส้นทางนี้ต่อไปโดยที่ไม่ลังเล ระหว่างที่เขาขับรถไปไฟหน้ารถส่องไปข้างหน้า ท่ามกลางความมืดของถนนสองเลนเล็กๆที่ในตอนนี้เต็มไปด้วยความมืดสนิทและไม่มีรถคันอื่นสวนมาเลย ต้นไม้สูงใหญ่ทั้งสองข้างทางโยกปลิวไหวไปตามสายลม มันทำให้เงาของมันทอดยาวเป็นรูปร่างที่ดูแปลกประหลาด ระหว่างที่คุณศิลป์กำลังตั้งใจขับรถและจ้องมองแต่ถนนเบื้องหน้าอยู่นั้นเสียง GPS ก็ได้ดังขึ้นพร้อมกับเสียงระบบนำทางที่ได้แจ้งว่า อีกเพียง5 กิโลเมตรก็สามารถเลี้ยวขวาเพื่อเข้าสู่ถนนเส้นหลักได้ เสียงที่ได้ยินมันยิ่งตอกย้ำครับทำให้คุณศิลป์คิดว่า ถ้าเขาขับรถด้วยความเร็วปกติอีกไม่เกิน10 นาทีก็น่าจะพ้นถนนสายเปลี่ยวเส้นนี้ได้แล้ว แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นครับ โครม เสียงดังสนั่นดังขึ้นที่หน้ารถทำให้คุณศิลป์ถึงกับสะดุ้งสุดตัว เขาคิดว่ารถของเขาน่าจะชนกับบางสิ่งบางอย่างเข้าให้แล้วคุณศิลป์จึงรีบเหยียบเบรกพร้อมทั้งหันซ้ายหันขวาพยายามมองหาที่มาของเสียงนั้น แต่ก็มองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความมืด เขาบอกว่าเขาลังเลอยู่เหมือนกันนะครับแต่ด้วยความอยากรู้เขาจึงตัดสินใจคว้าไฟฉายและเปิดประตูเพื่อลงไปดู อากาศข้างนอกเย็นวาบมีลมพัดเบาๆแต่กลับให้ความรู้สึกอึดอัดแบบแปลกๆคุณศิลป์เดินอ้อมไปที่ด้านหลังรถ ใช้ไฟฉายส่องดูพื้นถนนแต่ก็ไม่พบเจออะไรไม่มีร่องรอยการชนไม่มีอะไรเสียหายแต่อย่างใด และในระหว่างที่เขากำลังหันซ้ายหันขวาเพื่อมองหาต้นเสียงอยู่นั้น สายตาก็ได้เห็นอะไรบางอย่างอยู่ที่ข้างทางในเงามืดตรงขอบถนนห่างจากจุดที่เขายืนอยู่ไม่เกิน10 เมตรครับ เขาเห็นเงาดำลักษณะรูปร่างของคนแต่เขาแยกไม่ออกครับว่าเงานั้นเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชาย ซึ่งคุณศิลป์เองก็ไม่แน่ใจนะครับว่าคนคนนั้นมายืนอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะตั้งแต่ที่เขาขับรถมาบนถนนเส้นนี้เขาแน่ใจว่ายังไม่เจอใครเลยครับ ด้วยความสงสัยคุณศิลป์จึงตัดสินใจที่จะส่งเสียงทักทายออกไป ใครครับ แต่ทุกอย่างเงียบครับเงานั้นยังคงไม่ตอบสนอง หัวใจของเขาเต้นแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ในมือกำไฟฉายไว้แน่นก่อนที่จะตัดสินใจยกมันขึ้นเพื่อส่องไปที่เงาร่างนั้น และแค่เพียงเสี้ยววินาทีที่แสงไฟกระทบโดนมัน เงานั้นก็หายไปต่อหน้าต่อตาคุณศิลป์บอกว่าตอนนั้นเขาตกใจจนทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ได้แต่ยืนตาค้างเหมือนว่าสมองมันประมวลผลไม่ทัน ความกลัวแล่นว่าไปทั่วร่างกาย มือของเขาเริ่มที่จะสั่นโดยที่ไม่รู้ตัว จนเมื่อตั้งสติได้เขาตัดสินใจกระโดดกลับขึ้นไปบนรถ ปิดประตูล็อกแน่นก่อนที่จะเหยียบคันเร่งให้รถพุ่งออกไปในทันที แสงไฟหน้ารถสาดไปยังด้านหน้าขณะที่รถพุ่งทะยานไปบนถนนสายเปลี่ยว เขาบอกว่าตาของเขาได้แต่จ้องมองไปบนพื้นถนนครับไม่กล้าหันไปมองที่กระจกสองหลัง เหยียบคันเร่งอย่างเต็มที่หวังแค่เพียงจะออกจากถนนเส้นนี้ให้เร็วที่สุดสองมือกำพวงมาลัยไว้แน่นสมองได้แต่คิดวนไปวนมาว่าอีกเพียงไม่กี่กิโลก็จะขึ้นถนนเส้นหลักแล้ว เขาบอกตัวเองแบบนั้นเพื่อพยายามกลบเกลื่อนความกลัวครับ แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เพราะอยู่ดีๆไฟหน้ารถก็กระพริบวูบลงหนึ่งครั้ง ด้วยความตกใจคุณศิลป์รีบขยับมือไปบิดสวิตช์ไฟหน้ารถเปิดปิดใหม่อีกรอบ ซึ่งก็ดูเหมือนว่ามันจะได้ผลด้วยนะครับเพราะไฟหน้ารถกลับมาสว่าง ในตอนนั้นเขาเองก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าอาจจะเป็นเพียงแค่ไฟฟ้าขัดข้องชั่วคราว แต่อีกเพียงไม่กี่วินาทีต่อมาอยู่ดีๆไฟหน้ารถก็ดับลงอีกแล้วครับ ซึ่งในครั้งนี้เขาก็ยังคงทำแบบเดิม รีบเอื้อมมือไปเปิดปิดสวิตช์ไฟอีกครั้ง แต่ว่าในครั้งนี้มันไม่ได้ผล มันไม่มีแสงส่องออกมาเลย ทางถนนตกอยู่ในความมืดโดยสิ้นเชิงมีเพียงแสงจันทร์ที่ส่องลอดผ่านยอดไม้สูงเพียงเท่านั้น ด้วยความตกใจกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุครับ คุณศิลป์จึงรีบแตะเบรกอย่างระมัดระวังไม่กล้าหยุดรถอย่างกระทันหันค่อยๆขับตามทางไปเรื่อยๆและในตอนนั้นเองสายตาของเขาก็ได้มองเห็นอะไรบางอย่างยืนอยู่ที่กลางถนน เสี้ยววินาทีนั้นเขาบอกว่าตอนที่เขาเห็นมันกระชั้นชิดมากๆเลยนะครับ ด้วยความตกใจทำให้คุณศิลป์รีบเหยียบเบรกจนตัวโยนรถส่ายไปมาด้วยความเร็วของมันคุณศิลป์บอกว่าวินาทีนั้นดูเหมือนภาพทุกอย่างเป็นภาพ slow motion เลยครับ ในจังหวะที่เขาหักหลบเงานั้นมันเลยทำให้เขาได้เห็นว่า ร่างที่ยืนอยู่กลางถนนเป็นร่างของมนุษย์ แต่ว่ามันไม่มีใบหน้าไม่มีดวงตาจมูกปาก และผิวขาวซีดราวกับศพ สะท้อนกับแสงจันทร์ทำให้ดูน่ากลัวเป็นอย่างมาก รถของเขาเสียหลักจนลงไปจอดนิ่งๆอยู่ที่ป่าข้างทาง คุณศิลป์รู้สึกได้ถึงแรงกระแทกที่ไหล่และศีรษะ ภาพที่อยู่ตรงหน้าพร่ามัวไปหมด เขาได้แต่กระพริบตาช้าๆพยายามตั้งสติก่อนที่จะได้พบว่าตัวเองยังคงนั่งอยู่ในรถ ร่างกายปวดระบมไปหมด แต่โชคยังดีครับที่เขายังมีสติ เมื่อตรวจสอบจนแน่ใจว่าตัวเองไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเขาจึงเอื้อมมือไปปลดเข็มขัดนิรภัยและเดินลงจากรถเพื่อไปตั้งหลัก สิ่งที่พบภายนอกคืออากาศรอบตัวที่มันเย็นผิดปกติครับ เขารีบหยิบไฟฉายขึ้นมาซึ่งโชคก็ยังดีที่มันยังพอใช้งานได้ คุณศิลป์ใช้ไฟฉายส่องรอบๆเพื่อตรวจสอบว่ารถเสียหายหนักมากแค่ไหน ในขณะเดียวกันหัวใจของเขากลับเต้นระรัวด้วยสัญชาตญาณแปลกๆเขาเหลือบมองไปที่ถนนและสิ่งที่เห็นมันก็ทำให้เขาถึงกับตัวแข็งทื่อเพราะบนถนนว่างเปล่าเงาร่างปริศนานั้นหายไปแล้วไม่มีซากไม่มีร่องรอยการชน ทุกอย่างว่างเปล่าราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทันใดนั้นเองครับก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นจากป่าหญ้าฝั่งตรงข้าม คุณศิลป์รีบหันควับไปในทันทีส่องไฟฉายไปตามเสียงและได้พบกับบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาต้องตกใจอย่างสุดขีด มีเงาร่างของผู้ชายคนหนึ่งกำลังค่อยๆลุกขึ้นจากพื้น ผู้ชายคนนั้นเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้า ค่อยๆใช้มือทั้งสองข้างดันตัวเองให้ลุกขึ้น เสียงที่ได้ยินคือเสียงกระดูกที่ดังลั่นก๊อบแก๊บเหมือนจะหักแหล่ไม่หักแหล่ คุณศิลป์อธิบายให้ฟังว่าอย่าให้เพื่อนๆนึกภาพถึงผีจูออนของญี่ปุ่นยังไงอย่างนั้นเลยครับ ที่น่ากลัวที่สุดคือบริเวณศีรษะของเขาเว้าแหว่งไม่เต็ม ใบหน้าซีกขวาหายไป เข้ามาพร้อมกับริมฝีปากที่แสยะยิ้มกว้างโชว์ฟันเรียวแหลมให้เห็นอย่างชัดเจน เมื่อเห็นแบบนั้นคุณศิลป์ก็ไม่อยู่รอแล้วครับ เขารีบหันหลังกลับวิ่งสุดชีวิตไปที่รถโดยที่ไม่สนใจอะไรอีกต่อไป เขาเหยียบคันเร่งอย่างสุดแรงทำให้รถกระบะพุ่งออกจากจุดนั้นโดยที่ไม่หันกลับไปมอง สถานการณ์ในตอนนั้นคุณศิลป์ตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ หัวใจเขาเต้นรัวเหงื่อไหลท่วมตัวไปหมด แม้กระจกส่องหลังจะสะท้อนภาพบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา แต่เขาก็ปฏิเสธที่จะหันหน้ากลับไปมองได้แต่ย้ำเตือนตัวเองอยู่ในใจว่าอีกเพียงไม่กี่กิโลเมตรก็จะถึงถนนใหญ่แล้วแต่แล้วเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดมันก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เพราะอยู่ดีๆไฟหน้ารถก็กระพริบดับวูบเหมือนเมื่อกี้ไม่มีผิด คุณศิลป์รู้ได้ทันทีว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นครับ มันเหมือนภาพฉายวนซ้ำกลับมาอีกครั้ง คือไม่ว่าเขาพยายามจะเปิดปิดไฟสักกี่ครั้ง ไฟหน้ารถก็ยังคงดับสนิทอยู่เหมือนเดิม และในตอนนั้นเองสายตาก็ได้เห็นร่างของผู้ชายคนเดิมยืนอยู่ที่กลางถนนอีกครั้ง เหมือนว่ามันกำลังยืนรอเขายังไงอย่างนั้น แต่คุณศิลป์บอกว่ารอบนี้เขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ เขาจับพวงมาลัยไว้แน่น สายตาจ้องไปยังผู้ชายคนนั้น ก่อนที่จะเหยียบคันเร่งอย่างสุดแรง และพุ่งชนร่างนั้นอย่างเต็มสปีด ในเสี้ยววินาทีที่รถพุ่งเข้าหามัน ผู้ชายคนนั้นกลับหายไปครับ เหมือนไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรก รถของคุณศิลป์ทะลุผ่านจุดนั้นได้อย่างง่ายดาย ไม่มีแรงกระแทก และไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแต่อย่างใด รถยังคงแล่นต่อไป และไม่นานไฟหน้ารถก็กลับมาสว่างอีกครั้ง คุณศิลป์บอกว่าเขาเองไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่เขาเองก็ยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้มันเกิดขึ้นจริงๆ และไม่ใช่ภาพลวงตาอย่างแน่นอน เวลาผ่านไปไม่ถึง5นาทีครับ ในที่สุดรถของเขาก็หลุดออกมาจากถนนสายเปลี่ยว เข้าสู่ถนนเส้นหลักได้สำเร็จ ทุกอย่างกลับสู่สภาวะปกติในทันที ราวกับว่าเขาเพิ่งจะหลุดออกมาจากอีกโลกหนึ่ง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้นยังคงติดอยู่ในความทรงจำไม่เลือนหายไป ทุกอย่างยังคงเป็นปริศนา คุณศิลป์เองไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันคืออะไร และตัวเขาเองได้พบเจอกับอะไรกันแน่ และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณเรื่องราวเรื่องนี้จากคุณศิลป์มาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ฟังแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่า ประสบการณ์เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ฟังดูแล้วแปลกประหลาดมากๆเลยนะครับ ตัวผมเองนั้นเคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้มาอยู่บ่อยๆ เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนที่อธิบายไม่ได้ เป็นเรื่องราวที่อยู่ดีๆก็เกิดขึ้นและหายไปอย่างไร้ร่องรอยในช่วงเวลาเพียงไม่กี่นาที ฟังดูแล้วอาจจะเหนือธรรมชาติ แต่ผมคิดว่าประสบการณ์น่ากลัวแบบนี้ในช่วงเวลาที่เกิดขึ้นกับทางเจ้าของเรื่อง มันคงทำให้พวกเขาหวาดกลัวจนตั้งสติไม่ได้เลยทีเดียว ของแบบนี้ถ้าไม่เจอกับตัวก็คงไม่เข้าใจจริงๆครับ เพื่อนๆล่ะครับ ฟังเรื่องนี้จบแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญ แล้วอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ